อันนี้ดี
อันนี้ดี
นี่เป็นรองเท้าที่เห็นแล้วสะดุดตามาก น่ารักมาก คืออันนี้คือยี่ห้อ GODDESS รองเท้าสัญชาติญี่ปุ่นแบรนด์เนี้ยเขาเก่าแก่ถึง
ญี่ปุ่น
ห้าสิบ ปีแล้วนะ เขาทำ surfboard มาก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะ pro มากรู้
เล่นไหมเล่นไหม surfboard
ก็คือถ่ายรูปแอ๊กแอ๊กบ้างนิดหน่อย
แอคอย่างเดียวอ๋อ
เออ
เหมือนกันเลยอ๋อ
เขาก็จะรู้หมดไงว่าแบบเฮ้ยความพลิ้ว ความเบาสบายมันจะยังไง
แต่แฟชั่นมันสวยนะ surfboard
เมื่อกี้วางอยู่นี่ใช่หยิบขึ้นมาคือแบบเบาอะ
สวยเลย แล้วข้างในมีอะไรป่ะ มีสับปะรด tropical มากอ่า
ก็คือนอกจากเบาสีสวยแล้วนะ คือจะบอกว่าทรงเขาอะใส่แล้วคือเท้ามันจะต้องปุ้ยมุ้ยอะ
แล้วแพลตฟอร์มสูง ประเด็นมันเหมาะสำหรับคนรูปร่างสันทัดอย่างพี่
ใช่ แล้วคือจะบอกว่าแบรนด์นี้นะเขา exclusive มาก คือขายที่นี่ที่เดียว
มาเจอร้านนี้ได้นะฮะ ที่ GODDESS นะฮะ ชั้น สอง นะฮะ สยามทากาชิมายาที่ ICONSIAM หรือเข้าไปซื้อได้เลยที่ ONESIAM SuperApp นะ หรือซื้อผ่านคลิกนี้ได้เลยนะฮะ
และอย่าลืมกดเข้าไปเก็บ voucher ต่างๆด้วยนะคะ หรือ voucher จัดส่งฟรีจาก ONESIAM SuperApp นะจ๊ะ
ซูเปอร์แอป
เฮ้ยแต่คู่นี้คือมันได้มากเลยนะ กับกับกับเสื้อตัวเนี้ย
ใช
ซื้อ่แล้วนะ